Unique.
ดีไซน์อย่างเงี้ยหญิงชอบ อาร์ วัน น่ะคือความฝัน แต่ในชีวิตจริงอ่ะ อาร์ สิบห้า มันใช่เลย
ไฟหน้าเหมือน อาร์ วัน ยัน windshield ลากไปถึงท้ายอ่ะก็ feel เดียวกัน
เบาะลายคาร์บอน แผงคอทรง อาร์ วัน จอดนิ่ง ๆ ก็เท่อยู่แล้ว เหมือนจะไปแข่ง MotoGP เลย
ก็จริง ผมไปจอดหน้าคาเฟ่อะสาวยังมองเลย
มองรถอะเปล่า
มองผมดิครับ